สวัสดีค่ะ หมอทิพย์ปราณิชานะคะ พบกันอีกเช่นเคยในช่องทาง YouTube ของเรานะคะเพื่อนๆนะ วันนี้แม่หมอมาอัดคลิป Pick a Deck นะคะ ในหัวข้อ เมื่อไม่มีเราแล้วเขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะคะนะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ คนรักและเรามีปัญหากันนะณตอนนี้เมื่อเขาไม่มีเราแล้ว เรามา ส่องความรู้สึกเขากันนะตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆเนาะก็มีให้เลือกทั้งหมด3 deck อีกเช่นเคยนะคะเริ่มจาก deck ที่ 1 จะเป็น deck ของ The Rider Tarot นะคะเพื่อนๆเนาะ deck ที่ 2 เป็น deck ของ Arcanum deck ที่ 3 Witches Tarot นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือก deck ที่ดึงดูดใจเรานะคะเพื่อนๆเนาะ deck ที่ 1 deck ที่ 2 และ deck ที่ 3เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่ deck ที่ 1 เป็นกองการ์ดแรกเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือก deck ที่ 1 นะคะ The Rider Tarot นะณตอนนี้เขาคนนั้นนะคะ เมื่อไม่มีเราแล้วเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ องค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆ องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ และก็องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว ชายผู้นั้นหรือหญิงผู้นั้นด้วยนะคะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะ ขอดูซิว่าณตอนนี้เมื่อไม่มีเราแล้วเขาเป็นอย่างไรนะคะ ว้าวเพื่อนๆ ทุกข์ใจเจ็บปวดใจนะ ไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิดนะคะ เหมือนคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางนะ ซ้ายและขวาเนี่ยมี เขาเรียกว่าคมดาบนะ ที่มันพร้อมที่จะทำร้ายเขาได้ตลอดเวลา แล้วตัวตนของเขาเนี่ยถูกปิดตาไว้นะคะเพื่อนๆเนาะ บางครั้งคนคนนี้ปัญหาที่เขาได้กระทำหรือปัญหาที่เขาเจออยู่ตอนนี้ยังหาทางออกให้ชีวิตไม่เจอนะคะเพื่อนๆนะ ขอดูใบต่อไปนะ ตัวตนของเขาทุกข์ใจเจ็บปวดใจนะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่1นี้นะคะ แล้วก็ไพ่ของ สองไม้เท้านะคะนะ ระหว่างคุณกับเขาถ้ามีประเด็นมีปัญหา แม่หมอคิดว่ายังมีการแอบส่องแอบมองนะ ถ้าเป็น คนที่รู้จักกันหรือเรามีการ เล่นสื่อโซเชียลนะคะ มีการโพสต์ มีการอะไรเนี่ย บางครั้งยังมีการแอบส่องแอบมอง หรือยังดูกันอยู่ในโลก โซเชียลนะคะเพื่อนๆเนาะ King of Wands นะ ดูแล้วนิ่งเฉยนะคะเพื่อนๆเนาะ เขา ยังไม่แสดงออกนะ เฝ้ามอง เฝ้าดูอยู่ไกลๆนะ แต่ว่าต้องบอกว่าเรายังเป็นโลกทั้งใบของเขานะคะเพื่อนๆเนาะ และใบนี้ Page of Pentacles เด็กหนุ่มผู้ถือเหรียญนะ แม่หมอคิดว่ามันมีการรอคอย หรือมันมีการที่อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆ แต่อาจจะไม่ใช่ณเวลานี้หรือเร็วๆนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของระยะทางนะ บางคู่บางท่านอยู่ห่างไกลกันนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะ เป็นคนต่างชาติได้นะคะ เป็นคนที่อยู่ไกลกับเรา แต่ว่าตอนที่เราคุยเราคบกันเนี่ย เขาเป็นคนค่อนข้างใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือชอบ support ได้นะคะ ถ้าได้อยู่ด้วยกัน หรือมีโอกาสคบกันเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ คอยช่วยเหลือคอย support แนะนำในสิ่งดีๆให้แก่เราได้นะคะนะ ขอขยายไพ่ต่อไปนะ ตัวตนของเขาเมื่อไม่ได้อยู่กับเราแล้วเป็นเช่นไร 7ถ้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ต้องบอกว่าสภาวะของคนคนนี้ เขาเป็นคนรักใครเหมือนไฟไหม้ฟางอะนะคะเพื่อนๆเนาะ 3เหรียญ คือเขาจะเป็นคนที่รักใครเนี่ย มันจะเหมือนว่า ตอนใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่ามันดีไปหมดนะคะ มีความโรแมนติกนะ มีของฝันของฝากนะ แล้วก็หลงไหลได้ปลื้มนะคะ แต่พอเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย มันเหมือน หมดโปรโมชั่นนะคะ ความรักก็จืดจางลงนะ แล้วณตอนนี้ถ้าเขาจากเราไปด้วยบุคคลอื่นหรือด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ความรัก ที่เขาเคยหลงไหลที่เขาเดินทางผิดไปเนี่ยนะ ตอนนี้มันเหมือนไฟกำลังมอดลงนะ แล้วก็ อยู่กับความทุกข์หาทางออกให้ตัวเองยังไม่เจอนะคะเพื่อนๆเนาะ ไพ่3เหรียญนะคะ ขยายไพ่ของ2ไม้เท้า ต้องบอกว่าจริงๆความสัมพันธ์ที่เขาแอบส่องแอบมองเราอยู่ณตอนนี้นะคะนะ คนคนนี้นะเขาอยากเดินทาง เขาอยากติดต่อสื่อสารมาหาเรานะคะเพื่อนๆเนาะ และใบนี้9ถ้วยนะคะ ความนิ่งเฉยของเขาตอนที่เขาไม่ได้อยู่กับเรานะ ความรู้สึกของเขาคิดว่าเราอาจจะมีบุคคลอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมาติดต่อสื่อสารด้วยก็ได้ ไม่ได้มีแต่เขานะคะ ณ ตอนนี้ที่เขาไม่ได้อยู่กับเรานะ หรืออีกในหนึ่งจะตีความว่าเขาเองก็อาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์มากมายนะ มีตัวเลือกในความสัมพันธ์นะคะ และใบนี้ The Emperor คนคนนี้นะคะสามารถเป็นคนที่ทำงานที่เป็นกิจการของตนเองนะเป็นหัวหน้างานนะคะหรือเป็น งานข้าราชการทหารตำรวจนะคะหรือทำงานเอกชนระดับหัวหน้าที่มันสูงๆนะคะเนาะอบต.อบจ.ผู้ใหญ่บ้านกำนันได้หมดนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดุดันนะคะเคร่งขรึมแต่ว่าถ้าอยู่ด้วยแล้วเขาเป็นคนใจดีและช่วยเหลือ support เราได้ณตอนนี้นะคะแม่หมอคิดว่านั่นแหละนะตอนนี้ที่เขาจากเราไปเนี่ยความรู้สึกของเขายังมืดแปดด้านแอบส่องแอบมองนะคะไม่ได้มีความสุขอย่างที่คิดนะคะเขาจากเราไปนะ ถ้าเขาไปหลงมัวเมาในสิ่งใดเนี่ยถือว่าตัวตนของเขาเป็นคนประเภทที่ รักใครรักประเดี๋ยวประดาวเพื่อนๆนะแต่ว่าถ้ามีประเด็นมีปัญหากันนะคะเขาก็อยากจะติดต่อสื่อสารหรืออยากจะเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ณตอนนี้เขายังดูเหมือนนิ่งเฉยไม่มีอาการอะไรเลยนะ บางท่านบอกแม่หมอคะเขาเงียบมากๆนะ จริงนะคะเพราะว่าพลังงานเขาค่อนข้างเงียบนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูข้อความจากไพ่ของ Romantic Angel นะต้องการสื่อสารอะไรกับเรานะคะ Express your love ความรักครั้งนี้จริงๆมันเป็นความรักที่ปลอดภัยนะแต่ว่าด้วยปัญหาระหว่างเรากับเขา เราต้องรักตัวเองเป็นดูแลตนเองเป็นและความรักของเราก็จะดีขึ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ Engagement จริงๆทั้งคุณและเขาเนี่ยเป็นคู่กันในระดับหนึ่งนะเป็นคู่ที่สามารถจะสวมแหวนมั่นให้กันหรือบางท่านเนี่ยวาง รากฐานไว้ว่าจะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแต่แล้วก็เกิดปัญหานะคะณตอนนี้นะ ใบต่อไปนะคะ Patience จริงๆแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันมีกฎแห่งแรงดึงดูดนะมันมีกฎที่เขาเรียกว่า เจอกันแล้วมัน spark ชอบกันรักกันรวดเร็วด้วยนะกฎแรงดึงดูดนี้อาจจะทำให้คุณกับเขานะได้วนกลับมาอีกครั้งก็เป็นไปได้นะคะยังไงแม่หมอก็ต้องเป็นกำลังใจนะคนคนนี้อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุมนะคะและชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะที่โดดเด่นนะวันนี้แม่หมอก็จบคลิป กองการ์ดที่1แต่เพียงเท่านี้นะคะนะบ๊ายบายนะคะพบกับกองการ์ดกองที่2ต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่2นะคะในหัวข้อเขาคนนั้นเมื่อไม่มีเราแล้วณตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะนะเรามาส่องความรู้สึกเขากันนะคะเพื่อนๆเนาะขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะแล้วก็ขออนุญาตองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวชายผู้นั้นหรือหญิงผู้นั้นด้วยนะคะณตอนนี้เมื่อไม่มีเราแล้วเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรก Queen of Pentacles เขายังไม่ได้ปล่อยวางนะเพื่อนๆเนาะเขายังมีใจให้เรานะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ว่าความที่เขามีใจให้เรา Four of Swords เขานิ่ง นะแล้วก็พยายามที่จะปล่อยวางเพื่อนๆ หรือสรุปง่ายๆนะเขายังรักเราอยู่แต่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนิ่งเฉยมากๆนะคะ Temperance นะคะเพื่อนๆเนาะใบนี้ Temperance ต้องบอกว่าสถานการณ์เนี้ยดวงชะตาชีวิตของคุณและเขานะณตอนนี้ตอนที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้วนะคะเขาอาจจะออกไปปฏิบัติธรรมก็ได้เพื่อนๆนะบางคนนั่งสมาธินะคะสวดมนต์หรือมุ่งมั่นนะเพื่อที่จะ ให้ความที่เราเนี่ยเครียดวิตกกังวลนะ เข้าไปนุ่งขาวห่มขาวหรือประพฤติทางธรรมก็เป็นไปได้นะแต่ว่าดวงชะตามีเกณฑ์ที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลง Temperance เข้ามานะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ใบต่อไป ไพ่ของ Ace of Swords 1 ดาบนะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะนะคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายที่ทำงานนะเหตุร้ายกลายเป็นดีนะการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าน้ำกับไฟมาผสมกันแล้วเกิดความสมดุลนะคะเพื่อนๆเนาะ Ace of Swords ตัวนี้การฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความรักค่อนข้างหนักหน่วงแต่สามารถผ่านได้ชนะได้นะคะ1ดาบนะขอขยายต่อไปนะคะ นะขอขยายต่อไปว่า ความรู้สึกของเขาที่ไม่มีเราแล้วเป็นอย่างไรนะคะเพื่อนๆเนาะ Death นะคะไพ่ของการตัดจบเลิกลานะการตัดจบเลิกลาจากกันไปแต่ว่าเขายังรักเราอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ และไพ่ของ Seven of Pentacles ไพ่ของ7เหรียญ ตอนนี้นะคะคนคนนี้เขาอาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพืชไร่การเกษตรนะหรือมีการลงทุนในเรื่องของที่ดินอสังหาริมทรัพย์ใดๆคนคนนี้เป็นคนที่มีเงินเดือนถ้าเป็นคนที่ทำงาน ระดับหัวหน้างานหรือ ทำ กิจการงานทั่วไปนะคะเงินเดือนอยู่ระหว่าง 15,000 30,000 หรือ 40,000 ถึง 60,000 บาทได้นะคะคนคนนี้เนาะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างขยันนะแล้วก็ใบต่อไปนะคะเพื่อนๆเนาะ ความรักครั้งนี้มีการจดจดจ้องจ้องอยู่ยังไม่ได้ไปไหนนะแต่บางทีเขาอาจจะยังไม่แสดงออกนะคะนะเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยไม่ได้พูดไม่ได้คุยหรือตัดจบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าวใบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ Ace of Cup นะเขาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยเลิกลากันไป หันหลังจากกันไปแต่ทั้งคู่ยังรักกันอยู่เพื่อนๆนะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้นิ่งเงียบนะตัดจบเลิกลาแต่ยังรักกันอยู่ แล้วก็ บางครั้งนะมันก็ทรมานใจนะคะเพื่อนๆเนาะอาจจะมุ่งมั่นทำงานนะคะรอการเปลี่ยนแปลงของชีวิตก็เป็นไปได้ขอดูพลังงานต่อไปนะคะว่า เขามีข้อความอะไรอยากจะสื่อสารกับเราผ่านจาก Romantic Angel Romantic Feeling นะคะความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้ามันได้วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะ ตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันมีความโรแมนติกนะคุณเป็นคนน่ารักนะคะเป็นคนอบอุ่นนะคะเพื่อนๆเนาะ soulmate และที่จริงแล้วทั้งคุณและเขาเนี่ยสายใยของคุณและเขาเป็นคู่ soulmate กันนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคู่ที่ไม่ได้เจอกันด้วยเรื่องบังเอิญนะคะเพื่อนๆเนาะ และใบนี้ Unrequited Love ความรักครั้งนี้แม่หมอคิดว่ามีหลายท่านหลายคู่ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คิดว่าไม่น่าเป็นไปได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นได้ความรักที่คิดว่าไม่สมหวังแล้วแต่คุณทั้งคู่เป็น soulmate ซึ่งกันและกันมีโอกาสได้ย้อนกลับมาเพราะต่างฝ่ายต่างเลิกลาแล้วยังรักกันอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ คนกลุ่มนี้จะอยู่ในกลุ่มชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรรวมถึง เป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีกุมชาวธาตุลมนะคะที่โดดเด่นด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจเนาะความรักที่ยังรักกันอยู่แต่มันทำอะไรไม่ได้หรือนิ่งเฉยนะตอนนี้สู้ๆนะคะ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายนะคะพบกับกองการ์ดกองที่3ต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกเด็กที่3นะคะในหัวข้อณตอนนี้เขาไม่มีเราแล้วเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะความรู้สึกของคนที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะณตอนนี้เขาไม่มีเราแล้วเขาเป็นอย่างไรนะคะขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆแล้วก็องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวชายหรือหญิงคู่นั้นด้วยนะคะ ใบแรก8ดาบนะเขาไม่ได้มีความสุขนะคะพลังงานกองการ์ดที่3นะคะเด็กที่3นี้จะเหมือนกองการ์ดที่1อยู่กับความทุกข์ความเจ็บปวดหวาดระแวงนะคะซ้ายและขวามีแต่พยานอันตรายแล้วด้วยดวงตาก็ถูกปิดผ้าเอาไว้นะคะเหมือนคนที่มืด8ด้านหาทางออกให้ชีวิตไม่เจอนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ King of Pentacles อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ Ace of Pentacles ณตอนที่อยู่กับเราในเรื่องของการเงินอาจจะดีก็ได้แต่ณตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ไพ่ของ6เหรียญสภาวะของคนคนนี้ตอนที่เราอยู่ด้วยกันกับเขาอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้ให้นะไม่เราหรือเขาเป็นผู้ให้ถ้าเราเป็นผู้ให้ก็คือการช่วยเหลือและการ support นะคะเพื่อนๆเนาะ ทีนี้ต้องบอกว่าขออภัยนะคะ มีเสียงรบกวนบ้างนะ เพราะว่าวันนี้แม่หมอให้ช่างมาปูพื้นแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ เนื่องจากการรีโนเวทบ้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่านะ คนคนนี้นะคะนะ มันมีสภาวะเรื่องของการเงินความทุกข์ความเจ็บปวดเนาะ อาจจะเป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ได้ในเรื่องของการให้การช่วยเหลือนะ ตอนที่อยู่ด้วยกันอาจจะชอบไปทำบุญด้วยกัน แต่พอไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ก็ไม่ได้ไปทำบุญก็เป็นไปได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอขยายไพ่ต่อไปเพิ่มเติมนะคะเพื่อนๆ ขอขยายไพ่ต่อไปเพิ่มเติม ไพ่ของ The Fool เขาอยากได้รับอิสระนะคะเพื่อนๆเนาะ ปัญหาที่เขาได้เจอตอนนี้นะ ทุกข์ใจเจ็บปวดใจ และอยากได้รับอิสระนะ คนคนนี้นะคะ ไพ่ของ Queen of Swords ราชินีผู้ถือดาบ แล้วก็ Ten of Swords 10 ดาบ ตามด้วยไพ่ของ Five of Wands การทะเลาะกัน การมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะเพื่อนๆ ต้องบอกว่าปัญหาครั้งนี้นะคะ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เป็นคน เขารักสนุกมากไปนะ ชอบเที่ยวชอบผจญภัยนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ เราไปควบคุมเขาเนาะ แล้วก็สถานการณ์ที่คุณกับเขาเนี่ยมีการเลิกตัดจบขึ้นนะ เพราะว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ชอบคือชอบ ไม่ชอบคือไม่ชอบนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีการทะเลาะกันก็ได้เกิดขึ้นนะ แล้วก็สถานการณ์เนี้ย10 ดาบที่มันทิ่มแทงนะคะ ทำให้เขาเนี่ยนอนจมกองเลือด ลุกขึ้นไม่ได้เลยนะตอนนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ระหว่างคุณกับเขานะ มันอาจจะเป็นข้อความที่บ่งบอกถึงในเรื่องการช่วยเหลือการ support ณเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับเราแล้ว มันเหมือนคนที่ขาดการช่วยเหลือขาดการ support ซึ่งกันและกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะ ผ่านจากไพ่ของ Romantic Angel ต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆกลุ่มนี้ Let go of Control Issue นะคะ ความรักครั้งนี้แม่หมอคิดว่ามันยังไปต่อได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องเคลียร์ปัญหาก่อนที่จะเดินไปด้วยกันข้างหน้าในวันต่อๆไป มีอะไรค้างคาใจกันนะคะเพื่อนเนาะ ฮันนีมูน ความรักครั้งนี้จริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยรักกันนะ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขสามารถที่จะได้เดินทางได้ท่องเที่ยวใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะ ถ้ามันไม่เกิดปัญหาเสียก่อนนะคะ ว้าว ใบสุดท้าย Wedding ข้อความนี้นะคะบ่งบอกว่าจริงๆแล้วความรักครั้งนี้นะ เขาอยากจะสานสัมพันธ์หรือเดินหน้าความสัมพันธ์จนถึงขั้นแต่งงานหรือพาคุณไปฮันนีมูน แต่ด้วยมันมีเหตุบางประการที่คุณกับเขาเนี่ยนะทะเลาะกันก่อนหรือมีเหตุใดๆก็แล้วแต่ The Fool เข้ามาคือการที่เขาเป็นตัวของเขามากไปก็ได้นะคะ แล้วเกิดการไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะ มันก็เลยหยุดชะงักความสัมพันธ์ครั้งนี้ลงนะคะ นี่คือข้อความที่เขาอยากสื่อสารกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณ อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณนะ แต่มันเกิดปัญหาเสียก่อนก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้ก็นะเป็นกำลังใจนะคะคนกลุ่มนี้จะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมชาวธาตุ ดินพฤษภกันมังกรนะคะที่โดดเด่นนะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะวันนี้บ๊ายบายนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะจะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจัดทำขึ้นแล้วก็ขออภัยนะคะที่มีเสียงรบกวนตลอดเนาะเพราะว่าแม่หมออัดคลิปในช่วงเวลาที่คนงานทำงานนะแค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ